เมื่อวานนี้คณะก้าวหน้าจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นทางวิชาการนะคะ กรณีเหตุการณ์ทางการเมืองในอดีตทั้งที่เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2535 แล้วก็ในปี 2553 ด้วยนะคะ
ครับโดยนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ก็ชี้ว่าระดับสั่งการในภาครัฐยังไม่ได้รับโทษจากพิสูจน์ข้อเท็จจริงในกระบวนการยุติธรรมนะครับขณะที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้าก็กล่าวย้ำถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมควบคู่ไปกับการค้นหาความจริงและการปฏิรูปกองทัพครับ สืบเนื่องในเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนประวัติศาสตร์ทางการเมืองของไทยนะครับก็เป็นเหตุผลให้คณะก้าวหน้าจัดเสวนาหัวข้อจาก Look of Silence สู่ความเงียบในเดือนพฤษภาคมโดยข้อมูลส่วนใหญ่ที่ผู้เข้าร่วมหยิบยกมาแลกเปลี่ยนความเห็นก็คือเหตุการณ์สลายการชุมนุมปี 2553 ครับโดยนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ชี้ว่าบุคคลในรัฐบาลหรือว่าทหารระดับผู้บัญชาการในวันนั้นยังไม่ได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรม
เหยื่ออยู่ในความเงียบอยู่ในความ ก็คือการ ทำให้เกิดประชาธิปไตยทางวัฒนธรรมนะครับ ก็คือว่า
และเชื่อว่าหลังจากโควิด -19 คลี่คลายหากยังคงปิดทางแก้ปัญหาการเมืองด้วยสันติวิธี
ตั้งแต่ปี 1915 2508 นะ เหยื่อยังต้องตกอยู่ในความเงียบความกลัวอยู่
อาจจะส่งผลเกิด
อย่าง
การเคลื่อนไหวและชุมนุมทางการเมือง
The Look of Silence ซึ่งจะมีตอนหนึ่งที่คนที่เกี่ยวข้องความรุนแรง
ขณะที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจชี้ว่าเหตุการณ์ในอดีตเป็นความล้มเหลวทางการเมือง
อย่างร้ายแรงมากนะฮะ ถ้าเป็นรัฐสมัยใหม่ทั้งหมดคุณลองคิดดูดิ มีการยิงกันการเมือง มีภาพเหตุการณ์ทุกคนเห็นหมด
และกระบวนการยุติธรรมก่อนที่จะกล่าวย้ำถึงปัจจัยที่จะนำมาสู่การเดินหน้าของประเทศได้
ว่ามีการยิงกันการเมืองมันเป็น สงครามการเมืองขนาดย่อมอะ
ก็คือการผลักดันปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมปฏิรูปกองทัพและค้นหาความจริงในอดีต
mini civil war วันนั้นอะ เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงกับที่จะทำให้คน ที่มีส่วนร่วมในการกระทำผิด
สำหรับการแสดงออกหรือว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองนายธนาธรเห็นว่าปัจจุบันต่างกับอดีตด้วยเทคโนโลยีจึงเปิดกว้างผ่านออนไลน์ได้
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้มันไม่มีเลย นะฮะ ดังนั้นผมคิดว่ามันต้องผลักมัน ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยังไง ถ้าเราไม่แก้ปัญหาทางการเมืองไปด้วย
และทิ้งท้ายว่าความเดือดร้อนของประชาชนกำลังถูกสะสมเป็นปัญหาที่รอเวลาระเบิด
พูดเรื่อง เมืองในประเทศไทยด้วยว่า อำนาจในประเทศนี้เป็นของใคร
และย้ำว่าถึงการรับฟังเสียงประชาชนว่ามีความหมายอย่างยิ่งครับ
ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แก้ปัญหานี้ไม่ได้ เราเอง แล้วพวกเขา